รีวิวนะครับเอ่อ Halo สอง Master Chief Collection นะครับ
Well, we still got something to smile about.
เป็นการยก ระดับกราฟิกใหม่ทั้งหมดทั้ง cutscene และ gameplay นะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็ไปซื้อมาเล่นได้นะ ราคาไม่แพง อันนี้เป็น Halo ภาคสองเนาะ ก็โอเคนะ ปรับกราฟิกมาได้ดีพอสมควร อันนี้เป็นในส่วนของ cutscene นะครับ จะเห็นได้ว่ามีความชัดคมชัดมากยิ่งขึ้น จะขออนุญาตตัดตัดข้าม cutscene นะ โอเค ไป โอเคนะครับ ไปทางไหนต่อเนี่ย อนาคตทหารเรือจะเป็นเหล่าหลักนะครับ ไอ้ยะ โอเคหยิบปืนหยิบปืน ไอ้ยะได้ปืนมาแล้วนะครับ อ๋อ ถ้ากดตัว C จะเป็นการถือสองอันเหรอ ไอ้เชี่ยมีปืนสองอันด้วย สุดยอดนะ เออ อันนี้จะไม่ได้เป็นการรีวิวตั้งตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ แต่จะเป็นแบบ ให้ดูคร่าวๆว่ากราฟิกมันพัฒนาไปแค่
How's it going, Walter?
ไหนนะ
Stand by. They're lax.
ถือว่าโอเคนะ เพราะว่า
Check your targets, watch the crossfire.
Halo สอง เนี่ยเป็น Halo ที่ผมชอบมากที่สุดละ
They're in standard formation.
ในบรรดา Halo ทุกภาคเลยนะครับ
Little bastards up front, big ones in back. Good luck, Cairo.
โอเค มันบุกเข้ามาแล้ว ไปหาซื้อมาเล่นได้นะ Master Chief Collection มีทุกภาคแถมมันโหมด multiplayer ด้วยนะครับ เล่นซิงเกิลก็โอเคนะ อ้าว เฮ้ย มีการยิงกันว่ะ
Feel the fire on that bulkhead.
มันซูมอีกได้ไหมเนี่ย
As soon as that door opens, let 'em have it.
มาแล้วมาแล้ว อุ้ย เปิดฉากยิงนะ เปิดฉากยิง มาแล้ว จริงๆ เนี่ย Halo เนี่ย มีชื่อเรียกอีกอย่างว่า Call of Duty เวอร์ชันไซไฟนะ อุ้ย เกาะเกาะเกาะ ยิงมัน เราเราจะต่อยกดอะไรอ่ะ อ๋อ กดตัว Q นะครับ เฮ้ย มาละ อุ้ย เราสามารถปรับเปลี่ยนระหว่าง remaster กับเวอร์ชัน original ได้นะครับ ถ้าเรากด Tab นะ นี่ไง เอ้ย เอ้ย เอาเอาเอาอย่างเอาอะ ถ้ากด Tab เนี่ย อันนี้คือเป็นแบบเก่าเห็นไหมครับ เป็นแบบเวอร์ชันคลาสสิกนะครับ ถ้ากด Tab อีกอันจะเป็นแบบ remaster เฮ้ย ผมชอบนะ คือแบบ มันเหมือนเป็นการสลับแบบคลาสสิกก็ได้ จะเล่นคลาสสิกก็ได้นะครับ อันนี้เป็นแบบคลาสสิกนะ แต่อันนี้เป็นแบบ remaster เออ โอเคเหมือนกันเนาะ เอ้ย มาละ มาละ ข้าศึกร่วงหนึ่งนะครับ มาเลย โอ้ แต่ผมไม่ค่อยชอบเล่นโหมดออนไลน์เท่าไหร่นะ Halo อะ โหมดออนไลน์ผมเล่นไม่ค่อยเป็น
Glad you're here, sir.
โอเค เฝ้าไปนะน้อง go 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 เออ การยิงอะไรก็โอเคนะ นี่นะปืนกล นี่ อันนี้เป็นแบบดั้งเดิมนะครับ ให้จะให้ดูนี่ remaster อันนี้ดั้งเดิม เออ มีการปรับปรับแต่งที่มันดีขึ้นนะผมว่า มาเลย ยิงแหลกนะครับ โอ้เลือดเลือดฟ้าเลย โอเค เฮ้ย ใครยิง อ๋อ ยิงหลังเลยเหรอ ว่าไงพี่ มาดิ เอื้อ นี่ไง อื้อหือ อัดเต็มหน้านะ อัดเต็มหน้า อัดเต็มหน้า เอ้า ว่าไง โอเค ข้าศึกร่วงหนึ่งนะครับ โอ้โห เพียบเพียบ อยู่นั่น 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 กระโดด กระโดด นี่ โอ้โห ยิงเลย มันมากนะครับ go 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 อ้าว เปิดยังไงเนี่ย เปิดไม่ได้เหรอ ทางตันหรือเปล่าเนี่ย
Might be as good as me one day.
อ๋อ ทางนู้น
Shouldn't you little
ผมได้มาตอนที่มันลดลดราคานะ ตอนนี้ราคาก็ไม่น่าแพงนะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่เปิดมานานนานแล้ว ฝรั่งคือต่างประเทศเนี่ยเขาฮิตกันมากเลยนะครับ Halo อ่ะ แต่บ้านเรานี้จะเน้น Call of Duty เนาะ อ้าว ทางไหนต่อทางนี้ปะ หรือต้องขึ้นทางเนี้ย ขึ้นหรือเปล่าวะ อันนี้เป็นแบบเก่านะครับ โอเค เฮ้ย โอ้ มันลงมาเลยเหรอ ไม่มีระเบิดนะครับ นี่นะครับ ใช้ปืนฟาร์มัสด้วยเนี่ย ไม่ใช่ฟาร์มัสนะครับ จริงๆแปลกเนาะ ปืนของฝั่งมนุษย์ในอนาคตมันน่าจะเป็นปืนเลเซอร์นะเนี่ยน่าใช้ลูกตะกั่วแบบเก่า นี่มีระเบิดด้วย เอาไปกิน แล้วทำอะไรต่อ
Hey, check it out. The Malta's already driven off its borders.
ให้เราทำอะไรต่อ อ๋อให้ให้ขึ้นยานหรือเปล่า
Malta, what is your status? Over. I don't believe it! They're retreating! We won!
ขึ้นยานข้าศึกไม่ได้นะครับ ว่าไงเพื่อน
This is bad. Real bad.
ไปทางไหนต่อเนี่ย อุ้ย มันบุกมา มันบุกมา เอาระเบิดไปกิน แจกระเบิดนะครับ
Keep moving!
มาเลย ยิงมันเข้าไปนะครับ ถล่ม เคลียร์ go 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 เปิดไฟฉายยังไงเนี่ย เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัว มันยังไม่เข้ามานะครับ ไปช่วยเพื่อนเราก่อน
Well, someone's been practicing.
เอาระเบิดพลาสมาไปนะครับ นี่ไง อือ โอเคครับ ทางไหนต่อ อุ๊ย ยังไม่หมดนะครับ โอ๊ยมาละ เอ้าต่อยซะก่อน มาจุกระสุน ทางไหนต่อเนี่ยเหรอโอ๊ยไม่ตายตายยากตายเย็น อัดมาไปกิน เอ้ยไม่โดนไม่โดนตบไม่โดน เอื้อโดน ชอบเลือดมากเลยอะเลือดสวยมาก เคลียร์ น่าจะเคลียร์หมดแล้วนะ
Uh-oh. Hey, they're leaving the Athens.
โอ้ระเบิดยานเราระเบิดนะครับ
Cortana, assessment.
That explosion came from inside the Athens, same as the Malta.
โอ้โหกระจุยอะ
The Covenant must have brought something with them. A bomb.
โอ้
And they sure as hell brought one here.
ยานเรา อพยพนะครับ
Chief, find it.
ให้ทำอะไรต่อ ไปทางนี้หรือเปล่า ผิดทางป่ะเนี่ย ให้ทำอะไรต่อ ทางนี้ป่ะอุ๊ย เดาถูกด้วยเอาระเบิดไปก่อน นี่นะครับการยิงเลย เคลียร์เคลียร์ go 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 ข้าศึกล่วงหนึ่ง
Get the hell out of my armory, Split!
โอ้มีการยิงกัน อ๋อไปที่ห้องเครื่องอ้าวจะขึ้นไปยังไงอ่ะอ๋อเปิดได้ละ เอ้ย ตายละต้องต้อง regen ก่อน regen เกาะ ยิงคุ้มกัน ใครยิงเราอุ๊ยไอตัว มาเลยมาเลยไอ้ไง โหตายเรียบเลย เฮ้ย นี่ไงว่าไง เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน อือหือ กระจุกกระสุน ปืนจะหมดละเดี๋ยวเราใช้ปืนเอเลี่ยนแล้วเนี่ย อุ้ยโดนระเบิดเต็มๆตายเลยนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยกราฟิกสวยดีนะครับ ถือว่าเป็นการ remaster ที่แบบมีพัฒนาการมาก นี่นะเอาปืนฮัตมา นี่ไงชอบปืนมันชาร์จได้นะครับ มาดิ เออ เอื้อเรียบร้อยชก เอาระเบิดไปกิน โดนยิงโดนยิง เอาไปกิน โอ้ยไม่โดนไม่โดนมันหลบได้ ชาร์จเอาไปซะเรียบร้อยเอาไม่ตายอีก โอเค ยิงมัน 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 ยิงมันนะครับ โอเค นี่คงเป็นการรีวิวคร่าวๆนะครับ ก็ใครสนใจก็ลองไปเล่นได้นะครับ กราฟิกก็ดูดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับ